สวัสดีสาวกเกม Clash of Clans ทุกท่านนะครับพบกับผมแก้วกล้า วันนี้ก็จะพาคุณผู้ชมมารับชมการปล้นบ้านเก้าโดยการใช้เปก้าสูตรนี้นะครับเป็นสูตรที่ใช้ได้ง่ายและเล่นได้ดี เดี๋ยวเราจะไปเล่นกัน ตอนนี้ในเกม Clash of Clans นะครับมีอีเวนต์เข้ามา ก็จะเป็นอีเวนต์ที่มาในช่วง Black Friday นะครับให้เราทำการใช้ Barbarian นะครับในเมืองกลางคืน ก็สามารถที่จะทำแล้วก็ได้รับนะครับได้รับเพชรจำนวน ยี่สิบ เม็ดครับแล้วก็ไอเทมเวทมนต์หนึ่งชิ้น แล้วก็มีส่วนลด Black Friday นะครับเราสามารถที่จะใช้ถังน้ำดำในราคาที่ลดลง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าคุ้มมากๆเลย นอกจากนี้ยังมีอีเวนท์ที่เราทำการใช้นักล่าค่าหัวด้วยนะครับก็จะได้รับไอเทมเวทมนต์สองอัน แล้วก็จะมีเป็นพ่อมดสุดสะพรึงครับซึ่งวันนี้แก้วจะมาเล่นกัน เราจะใช้เปกก้าและพ่อมดนั่นเอง นอกจากที่มีอีเวนต์เข้ามาให้เราทำการเล่นแล้วนะครับก็จะมีแพ็กเกจมาขายด้วย ซึ่งรอบนี้นะครับเป็นแพ็ค Black Friday ก็จะมีมาด้วยสองการสองแพ็คครับถามว่าคุ้มไหมถ้าผู้ชมจะทำการเติมเพื่อทำการอัปเกรดบ้านไวๆนะครับการที่เราจะซื้อแพ็กเกจก็ถือว่าคุ้มนะครับซึ่งแพ็กเกจใหญ่นะครับจะขายเป็นตำราครับก็จะเป็นตำราต่อสู้นะครับแล้วก็ตำราอาคมสามารถที่จะกดซื้อเวลาได้เลย แล้วก็ให้รูนมาด้วยนะครับสามอย่างเลยนะครับน้ำดำน้ำม่วงครับแล้วก็ทองคำแล้วก็มีแพ็คเล็กครับแพ็คราคา แปดสิบเก้า บาทครับสามารถที่จะได้รับตำราผู้กล้าครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับเราสามารถที่จะได้รับรูปปั้นสมอเรือนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับเพื่อใครที่มีฉากโจรสลัดครับสามารถที่จะเอามาจัดด้วยกันได้ และตอนนี้นะครับฉากโจรสลัดนะครับเหลือเวลาอีกสามวันก็จะหมดไปแล้วนะครับซึ่งฉากนี้นะครับจะเป็นฉาก Limited Edition นะครับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่วางแผนจะทำการซื้อฉากซื้อแพ็กเกจนะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะสนับสนุนแก้วกล้าได้ด้วยนะครับวิธีการทำก็ไม่ยากเพียงเข้าเกม Clash of Clans กดไปที่ปุ่มตั้งค่าด้านขวามือล่างเลือกไปที่การตั้งค่าเพิ่มเติมจากนั้นนะครับเลื่อนลงไปด้านล่างสุดเลยจะมีแถบเมนูบูธผู้สร้างให้ผู้ชมกดใส่รหัสครับแล้วก็กรอกรหัสแก้วกล้าครับ K L A W K L A แก้วกล้าจะพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ได้หมดเลยจากนั้นกดส่งรหัส คนนี้ทำงานอย่างไรเวลาที่คุณผู้ชมใช้โค้ดแก้วกล้าครับทำการเติมเพชรเติมแพ็กเกจหรือบัตรทองคำแก้วจะรับส่วนแบ่งเล็กๆจากทุกการเติมของผู้ชมขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่สนับสนุนแก้วกล้าตลอดมาขอบคุณจากใจจริง เรามาดูสูตรที่ใช้กันนะครับก็จะเป็นการใช้เปก้าครับซึ่งแก้วเอาเปก้าไปเจ็ดตัวต้องบอกไว้ก่อนครับว่าแก้วเองก็ความจุยังไม่เต็มนะครับยังอัพค่ายกองทัพไม่ตันถ้าอัพตันแล้วนะครับเราสามารถที่จะจุได้สองร้อยยี่สิบช่องนั่นเองซึ่งแก้วจุได้สองร้อยสิบช่องครับก็เปก้าไปเจ็ดตัวและเอาพ่อมดไปหกตัวครับทำอีเวนต์นั่นเองซึ่งผู้ชมนะครับอาจจะเพิ่มเปก้าเป็นแปดตัวและใส่พ่อมดห้าตัวนะครับหรือว่าจะลดเปก้าเหลือหกตัวก็ลองเล่นดูนะครับว่าชอบแบบไหนถ้าต้องการที่จะใช้พ่อมดโจมตีฐานแคนครับก็สามารถที่จะเอาพ่อมดไปเยอะขึ้นลดเปก้าลงได้เลยนะครับนั่นที่ใช้นะครับแก้วส่วนใหญ่แนะนำนะครับเป็นบ้าสองขวดกระโดดสองขวดพิษหนึ่งขวดครับฐานแคนเนี่ยจะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้ถ้าไม่ใช้เหมือนแก้วก็ได้เลยครับส่วนผู้ชมท่านใดจะใช้นะครับก็แนะนำเป็นเปก้ายักษ์ครับแล้วก็แช่แข็งหรือว่าจะขอเป็นทางฝั่งของปลาหินแล้วก็ค้างคาวก็ได้เหมือนกันเดี๋ยวเราครับ ไปลุยกันเลย เจอบ้านหลังนี้แล้วนะครับเป็นบ้านที่มีทรัพยากรเยอะมากๆเลยทองคำอาจจะน้อยไปหน่อยเนาะมีอยู่สามแสนน้ำม่วงครับมีถึงหกแสนและน้ำดำอีก หกพัน หยดเราจะโจมตียังไงก็ให้ดูนะครับว่าคุณผู้ชมต้องการอะไรอย่างเช่นถ้าคุณผู้ชมต้องการน้ำดำคุณผู้ชมก็มองไปเลยนะครับที่ที่คุณเจาะน้ำดำด้านล่างแล้วก็ตรงนี้เลยนะครับที่เก็บน้ำดำก็เจาะเข้าไปได้เลยหรือคุณผู้ชมต้องการน้ำม่วงครับก็สามารถทำการโจมตีกับที่คุณเจาะน้ำม่วงแล้วก็ที่เก็บน้ำม่วงครับได้เลยหรือคุณผู้ชมจะเอาทุกอย่างก็ได้เลยนะครับถ้าเป็นแบบนี้แก้วขอเน้นไปที่น้ำดำละกันแก้วจะเข้าคือจะเข้าด้านล่างก็อยากจะเข้าครับด้านบนก็อยากจะเข้าเอาเป็นเราเข้าด้านบนเนาะจะได้ทรัพยากรทองคำด้วย อันนี้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับอยากจะเข้าด้านไหนก็เลือกได้เลยนะครับทำการใช้ระเบิดลงไปได้นะครับแต่แก้วขอปล่อยไปก้าไปก่อนหนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัวหกตัวและเจ็ดตัวปล่อยพ่อมดลงไปสอง สี่ หกครับปล่อยคิงปล่อยควีนลงไปไอจังควีนของแก้วนะครับเพียงแค่เลเวลสามเท่านั้นเองไม่ค่อยได้เล่นบ้านเก้านะครับก็วันหนึ่งเล่นประมาณ สองสาม ตานะครับไม่บ่อยเลย ก็ทำการใช้น้ำยาบ้านลงไปนะครับแล้วก็ปล่อยกระโดดไปตรงนี้เลยถ้าเราจะเข้าไปด้านในนั่นเองต้องดูด้วยนะครับว่ากระโดดของเราจะใช้ทันเวลาไหมนะครับเพราะเลเวลสองครับมันจะมีระยะเวลาสี่สิบวินาทีอาจจะสั้นเกินไปนะครับฉะนั้นรอให้คิงหรือว่าควีนครับหรือเปก้าเข้าไปในก่อนครับค่อยทำการใช้น้ำยากระโดดนั่นเอง ก็ใช้ skill หมัดเหล็กเนาะแล้วก็ปล่อยกระโดดครับไปทางด้านด้านขวามือแล้วกัน โอเคก็ทำการโจมตีเข้าไปนะครับเราอาจทำการปล่อยแมวพิษนะครับไปที่ฐานแคนก็ได้เผื่อว่าฐานแคนครับเป็นบอลลูนหรือว่าเป็นมังกรไฟฟ้านะครับหรือว่าจะเป็นลาวานะครับส่วนใหญ่นะครับบ้านเก้าถ้าเราปล้นครับถ้วยไม่สูงมากเราจะไม่ค่อยเจอฐานเฝ้าแคนครับแต่ถ้าเจอฐานเฝ้าแคนครับมันก็จะเป็นมังกรไฟฟ้านั่นเองอาจจะต้องอาศัยควีนโจมตีนั่นเอง ก็ซัดเข้าไปนะครับดูเหมือนว่าเราจะได้ทรัพยากรมาเยอะมากเลยนะครับแก้วไม่ได้ปล่อยเปก้าเข้าด้านล่างเนาะก็เลยไม่ได้น้ำดำนะครับแต่มานี้เราก็ได้เยอะเหมือนกันได้ทองคำมา สองแสนนะครับแล้วก็น้ำม่วง สี่แสน หยดครับแล้วก็น้ำดำอีก สองพัน หยดนั่นเองเดี๋ยวเรานะครับไปชมหมายที่สองกันต่อเลย มาชมหมายที่สองกันต่อนะครับบ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านที่ค่อนข้างรวยเลยนะครับเป็นบ้านก็เมื่อร้างเนาะแต่ก็มีทรัพยากรเยอะนะครับโดยด้านในนะครับมีทรัพยากรครับไม่ว่าจะเป็นน้ำม่วงทองคำนะครับอยู่ด้านในเยอะมากๆเลยแล้วก็มีในที่ขุดต่างๆครับแก้วจะเล่นที่ดีขึ้นครับตอนที่แล้วแก้วไปดูมาครับแก้วยังลงได้ไม่ดีพอตอนนี้เราจะพยายามเก็บให้ได้เยอะกว่าเดิมนะครับก็จะเข้าทางด้านขวามือ ตรงนี้เลยนะครับทำการปล่อยกระโดดลงไปก็ได้เนาะเพราะว่าเราไม่ต้องใช้ระเบิดก็ได้เนาะทำการใช้กระโดดไปแทนครับปล่อยระเบิดลงไปปล่อยเปก้าลงไปนะครับ ก็ปล่อยลงไปหมดเลย ปล่อยคิงควีนลงไปนะครับปล่อยพ่อมดลงไปบ้านอย่างนี้นะครับส่วนใหญ่ก็ไม่มีฐานแคนก็ไม่ต้องกังวลใจไปนะครับว่าจะเจอฐานเฝ้าแคนถ้าเจอก็ต้องลุ้นกันครับก็คือสุดนี้นะครับต้องบอกไว้เลยถ้าว่าเจอฐานเฝ้าแคนครับที่เป็นมังกรไฟฟ้านะครับมังกรก็อาจจะยากนิดนึงแต่ส่วนใหญ่นะครับไม่ค่อยเจออยู่แล้ว ก็จะกระโดดเข้าไปนะครับปล่อยแม่กระโดดลงไปหนึ่งคนเลยเปกาเคลื่อนที่ไปนะครับก็จะมีพ่อมดเข้ามาโจมตีกับที่เก็บทรัพยากรครับไม่ว่าจะเป็นที่เก็บทองคำที่เก็บน้ำม่วงเราก็จะได้ทรัพยากรมานั่นเองระเบิดนะครับไปลงไป ก็จะโจมตีกับกำแพงนั่นเองแล้วก็จะกระโดดเข้าไปได้ไหมนี่ระเบิดมันกระโดดได้นะครับสามารถที่จะกระโดดได้แล้วนะครับก็จะเข้าไปด้านในแล้วก็เจอป้อม เอ็กโบนครับยิงมา <laughs> แบบนี้ก็ได้นะเข้าท่าดีว่ะทำการใช้กระโดดนะครับแล้วก็ให้ระเบิดครับเดินเข้าไปด้านใน ดูเหมือนว่าเราจะได้มานะครับอาจจะไม่หมดเนาะเพราะว่าสูตรที่เราเล่นนะครับก็อย่างที่เห็นเลยนะครับเราไม่มีฐานแคนนะครับเราเลยทำการโจมตีมาได้น้อยแต่ผู้ชมท่านใดนะครับที่สามารถจะขอฐานแคนได้อาจจะไม่ต้องฟิกนะครับว่าจะต้องได้เป็นเปก้านะครับหรือว่าได้เป็นทางฝั่งของปลาหินนะครับถ้าได้เป็นมังกรครับหรือว่าตัวที่พื้นดีดีกว่าเนาะได้เป็นพ่อมดอะไรพวกเนี้ยก็สามารถที่จะมาปล้นได้นะครับเราปล้นเนาะเราไม่ได้ตีวออาจจะไม่ได้ต้องอ่าซีเรียสนะครับว่าจะต้องการตัวอะไร แบบนั้นเลยนะครับเราสามารถที่จะเอาเป็นเปกก้านะครับหรือว่าเป็นพ่อมดนะครับเป็นกอบบินมาโจมตีก็ได้เหมือนกันแล้วแต่เพื่อนในแคนครับว่าจะส่งอะไรมาให้ดูเหมือนว่าเราจะได้มาทั้งหมดสองดาว แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับด้านบนด้านบนมีเป็น อ่าที่เก็บทองคำนะครับที่ขุดเจาะทองคำแล้วก็ปราสาทแคนครับแก้วจะปล่อยธนูลงไปซึ่งแก้วไม่สนใจเรื่องขวานครับแก้วอาจจะไม่ได้เน้นนะครับว่าไม้นี้แก้วจะต้องตีได้สามดาวแก้วขอเพียงแค่ได้ทรัพยากรที่เยอะที่สุดเลยถ้าได้เยอะเท่าไหร่ยิ่งดีครับแต่ถ้าได้ไม่หมดก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปปล้นใหม่ในตาต่อไป ก็ถือว่าเป็นสูตรที่ปล้นง่ายๆนะครับไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับวันหนึ่งก็อาจจะบูทนะครับใช้ใช้น้ำยาการฝึกครับบูทหนึ่งชั่วโมงแล้วก็ทำการปล้นหนึ่งชั่วโมงครับทำการใช้สูตรนี้ก็ถือว่าง่ายดีนะครับวันหนึ่งก็ปล้นได้อัปเกรดบางอย่างครับอัปเกรดอันนั้นอันนี้นะครับสักอย่างสองอย่างก็โอเคเลย ก็จะเอามาฝากกันนะครับกับสูตรเปก้า ก็ได้มาสองดาว เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแก้วคิดว่าแก้วกดออกเลยเนาะ โอเคมานี้นะครับก็ได้ทรัพยากรมาเยอะเลยไม่ว่าจะเป็นทองคำหรือน้ำม่วงเราได้น้ำดำนะครับมาไม่เยอะเท่าไหร่นะได้มา หนึ่งพันสองร้อย หยดเดี๋ยวเรานะครับไปชมไม้ที่สามกันต่อเลย มาชมไม้ที่สามกันต่อนะครับเจ้าบ้านหลังนี้เป็นบ้านเลเวลเก้าที่ไม่โหดเท่าไหร่เนาะถ้วยที่แก้วอยู่นะครับลืมบอกไปแก้วอยู่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ถ้วยนะครับถ้าผู้ชมรู้สึกว่าลีกที่เราอยู่นะครับมันเจอเจอบ้านแข็งเกินไปนะครับเจอบ้านเก้าตันนะครับเจอบ้านเก้าโหดผู้ชมก็ลดถ้วยลงมาหรือผู้ชมนะครับที่เจอบ้านง่ายเกินไปนะครับเจอแต่บ้านอ่อนๆนะครับไม่ค่อยเจอบ้านที่มีบ้านมีทรัพยากรเยอะนะครับก็ให้ดันถ้วยขึ้น ก็ประหลาดเอานะครับว่าจะอยู่ตรงไหนแต่ละคนก็จะมีลีกที่อยู่ไม่เหมือนกันนั่นเองซึ่งบ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านที่ไม่โหดเลยเราจะเข้ายังไงดีแกคิดว่าแกจะเข้าจากทางด้าน ด้านไหนดีด้านไหนก็ได้เนาะคงไม่ซีเรียสมากครับเข้าด้านซ้ายละกันก็จะปล่อยไปก้าลงไปตรงนี้เลย โอเคแล้วก็ใช้ระเบิดนะครับเป็นกำแพงก็จะปล่อยเปก้าลงไปหนึ่งตัวปล่อยระเบิดลงไปนะครับสองตัวพังไหมแก้วไม่แน่ใจนะครับโอเคนะครับกำแพงพังเราจะทำการใช้ระเบิดลงไปอีกครับด้านในก็จะปล่อยพ่อมดลงไปนะครับลงง่ายๆเลยไม่ต้องซีเรียสนะครับปล่อยลงไปนะครับใช้ไม่ว่าเป็นหนึ่งคนเลยระเบิดจะเปิดกำแพงได้ไหม ก็ได้เนาะ ใช้กระโดดลงไปตรงกลางครับก็จะมีเปก้าเข้าไปด้านในใช้ยาบ้าไปหนึ่งขวดเลยเจอกับ queen ที่อยู่ด้านในด้านล่างก็มีฐานของเรานะครับทำการโจมตี อาจจะทำการใช้กระโดดที่มีนะครับลงไปด้านขวาครับก็ก็ยังไม่ต้องใช้นะครับรออีกอึดใจหนึ่งปล่อยลงไปตรงนี้เลย แล้วก็ใช้ skill มาเหล็กครับลงไป ท่านผู้ชมครับมีผู้กล้านะครับมีคี queen อ่าไม่ใช่คีนะครับ queen ครับที่เป็นเลเวลสูงๆครับก็สามารถที่จะปล้นได้ง่ายครับอาจจะไม่จำเป็นต้องอยู่ถ้วยสูงนะแกคิดว่าท่านผู้ชมจะทำการปล้นทองคำมะม่วงครับอยู่สักประมาณ พันห้าร้อย พันหกร้อย ครับกำลังดีหรือว่าจะขึ้นไปกว้างกว่านี้หน่อยนึงก็ได้เหมือนกันถ้าต้องการน้ำดำครับอาจจะขึ้นไป สองพัน ประมาณ สองพัน นะครับกำลังดีสำหรับบ้านเก้านะครับ แต่ผู้ชมท่านใดนะครับที่มีลีกดีๆอยู่นะครับหรือว่ามีลีกที่ฟาร์มดีๆนะครับสามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับเพื่อนที่เล่นเกม Clash of Clans จะได้เข้ามาอ่านครับแล้วก็เอาไปอยู่ลีกนั้นกันจะได้ทำการปล้นได้เยอะๆเลย ส่วนแก้วก็คงเล่นแถวนี้นะครับ พันหก พันห้า ก็อาจจะไม่ได้ขึ้นถ้วยสูงครับ ไม่ค่อยได้ซีเรียสเรื่องถ้วยเนาะ เนี่ยก็สักเข้ามาครับก็ได้เยอะเหมือนกันกับการใช้เปก้าครับสามารถทำการโจมตีได้เลยคือเปก้าเนี่ยแก้วอัพมาเป็นเลเวลสี่แล้วนะครับก็ก็ขึ้นมาครับก็อัพเปก้าก่อนเลยอย่างที่ได้ทำการทำคลิปนะครับว่าขึ้นบ้านเก้าอัพอะไรดีแก้วกล้าก็เลือกที่จะอัพเปก้ามานะครับเพราะว่าเปก้ามันปล้นง่ายแก้วไม่ค่อยอยากเล่นสูตรยากๆครับอย่างเช่นอ่าอะไรอะ โกเลมเปก้าพ่อมดอะไรอย่างเงี้ยครับมันเล่นมันต้องวางแผนเยอะนะครับก็เลยไม่ค่อยใช้นะครับถ้าอย่างนั้นนะครับแก้วอาจจะไปใช้ช่วงวอลครับถ้าบ้านเก้าแก้วได้ลงวอลครับแก้วเจอบ้านเก้าเหมือนกันก็อาจทำการใช้โกเลมเปก้าพ่อมดครับหรือว่าจะเป็นหมูป่าครับก็ใช้ดี แต่ปล้นครับแนะนำเลยเปก้าครับเล่นง่ายเล่นง่ายง่ายจริงอะไรจริงครับสามารถที่จะปล้นได้เลย แต่แก้วก็ไม่เคยลองครับว่าถ้าแก้วขึ้นถ้วยสูงกว่านี้นะครับอย่างเช่น สองพันสี่ สองพันห้าร้อย นะครับจะเจอยากหรือเปล่าครับอาจจะยากก็ได้เนาะเพราะว่าอาวุธที่เราเจอครับจะเป็นเลเวลสูงขึ้นนะครับก็อาจจะไม่เหมาะเนาะแล้วแต่นะครับว่าอยู่ดึกอะไรนี่คือบ้านเก้าที่แก้วเพิ่งขึ้นมานะครับก็เลยแนะนำสำหรับคนที่เพิ่งขึ้นบ้านเก้านะครับอยากอยากรู้ว่าเล่นสูตรอะไรดีแนะนำให้ใช้เปก้าเลยก็จะโจมตีกันได้เลยโอเคครับเราได้ทรัพยากรมาหมดแล้ว ก็จะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่บ้าน ดูเหมือนว่าบ้านของเราครับจะยังไม่ได้อัพกำแพงเลยจัดบ้านไว้แล้วนะครับแล้วก็ยังไม่ได้อัพกำแพงเลยแก้วก็ไม่ค่อยสนใจนะครับว่าจะกันน้อยกันเสียนะครับก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับบ้านเก้าก็เล่นตามไปเรื่อยๆนะครับไปง่ายๆเลยส่วนแก้วจะอัพอะไรดีทองคำแก้วมีเยอะเนาะเดี๋ยวดูก่อนว่าอัพอะไรได้ ส่วนใหญ่เนี่ยกดตรงเนี้ยกดตรงตัว i ที่รูปช่างก่อสร้างครับมันจะบอกครับว่าเราควรจะอัปเกรดอะไรดีหรือเราจะเลือกดูด้านล่างก็ได้นะครับที่ขึ้นแนะนำแก้วคิดว่า จะอัปเกรดที่ไม่ใช่อาวุธนะครับ ก็ไม่มีเนาะอัปเกรดเป็นระเบิดนะครับก็ดีเหมือนกันนะแก้วอัปเดตเป็นระเบิดยักษ์ละกันหนึ่งอันนะครับแล้วก็อีกอันแก้วไม่เอาช่างว่างครับแก้วจะอัปเกรดหมดเลยอัปเกรดราชินีธนูกันเพราะแก้วน่าจะไม่ได้เล่นหลายวันก็จะอัปเกรดเป็นเลเวลสี่นั่นเองโอเคนะครับวันนี้แก้วก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่รับชมจนจบเลยวันนี้แก้วต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ